สำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาานังหลายในเรื่องกราคาจริตต่อเห็นจะจบกันวันนี้สำหรับราคาจริตแล่ก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะรับฟังก็ขอได้โปรดตั้งจิตจับลมไม่ใจเขาออกเพื่อเป็นการพป้งพองกันการพุ่งสร้างของจิต และพร้อมกันนั้นก็ตั้งใจสดับเสียงในการแนะนำการเจริญพระกรรมฐานแล้วคิดตามไปด้วยแต่ถ้าว่าวิธีนี้อาจจะยากสำหรับตำรับท่านพุทธบริษัทอยู่บ้างในส่วนใดส่วนหนึ่งถ้ามาเอ่ยการกำหนดรูดลมให้ใจเขาออกแล้รับฟังและคิดตามไม่สะดวกสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ให้งดการกำหนดรูดลมให้ใจเขาออกเสีย ใช้ด้โหรับฟังกับใช้พิจรารณาเพียปัญญาพิจรารณาตามก็สุดแล้วแต่วิธีใดวิธีหนึ่งที่ได้รับผลเมื่อคืนที่แล้วมาได้พูดว่าการใช้กายกตานุสติกับอสุภกรรมฐานเป็นเครื่องหักล้างราคาจริตที่มีอารมณ์รักสวยที่มีอารมณ์รักสวยรักงาม <c oughs> เราพร้อมกันนั่นก็บ,บวกกับสกายธทิติิในด้านนิพพานาญานสำหรับกายคตานุสติเราพิจารณาว่าร่างกาย <c oughs> ไม่เป็นแท่งทิบหมายถึงว่าแบ่งออกแบบการสามิบสองมีผมขนเล็บปันหนังเลอเป็นต้นเรียว่าตัดตายสายปอดาหารใหม่ห้เก่าจาระปัสสาวะ น้ำเลือดต้นเหลืองน้ำหนองเป็นต้นทุกส่วนมันเตป็้วริวามสุขรกถ้ารักว่าเห็นแด้อาการสามสิบสองก็อย่างนี้เป็นกายยคตานุสติเห็นว่าเป็นของสุขรกเป็นอสุปกรรมฐานวิทีที่เขาปฏิบัติให้ได้ผลเนี่ยเขาทำกันแบบนี้ <c oughs> ไม่ใช่่าจับกายยคตานุสติก็ว่ากายกคตานุสติอย่างเดียวเขาบอกกันไปนเสร็จ เห็นว่าการสาริบ์สองมันสุกปรกนอกจาใจยังสุกรพแล้วมันก็มีสภาพไม่เที่ยงมันไม่มีการทรงตัวมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นนาทุนธรรมดาสุดโสมไปทีละน้อยดันน้อยในที่สุดก็สลายตัวเป็นอันว่ากายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแถมไม่ไม่เป็นมันก็ไปชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนแล้วก็เต็มไปด้วยความสุขปรก นอกจากนั่นร่างกายเป็นโคกนิทางเป็นรังของโลกป้าพังคนนางท้องเปอยเน่าไปเป็นธรรมดาเ <c oughs> นั้นว่าร่างกายสกปรกด้วยไม่เที่ยงด้วยมันเป็นทุกข์ด้วยมันร่างกายมีอาการบีบคั้นเราทุกอย่างตามที่ปวดมาแล้วในวันก่อนเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวกปวดนอนเดี๋ยวก็เจ็บนี มันมันคับทุกอย่างจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้เราตามใจมันแต่มันก็ไม่ตามใจเราเราไม่ต้องการให้มันแก่มันก็จะแก่มันไม่ต้องการให้มันป่วยก็จะป่วยถ้าไม่ต้องการให้มันตายมันก็จะตายตอนนี้ถ้าเราหลงคิดว่ามันเราเป็นเราเป็นของเราอยู่หลงประคับประคองมันอยู่ก็ถือว่าเราเป็นทาตมันไม่จบ พราะอะไรเพราะการมีร oui, er ่างกายนี้เราต้องเป็นทายของร่างกายหาทุกสิ่งทุกอย่างให้ในร่างกายแต่ร่างกายไม่เคยตามใจเราเลยถ้ามันตามใจมันทุกอย่างแตไมก็ขัดใจเราทุกอย่างนี่ก็แสดงเห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่คนเราถ้ามันเป็นเราจริงมันเป็นของเราจริงเราก็บังคับมันได้นี่ในเมื่อร่างกายมันเป็นทุกอย่างนี้เรายังมีความต้องการมันอีกหรือ ถ้าเราต้องการมันอีกร่างกายอันนี้พังไปเรายังต้องการมันอยู่มันก็ต้องมีใหม่บางเอิญถ้าโชคดีมาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าเราโชคดีเกิดเป็นมนุษย์จะไม่ใช่ไม้ไมความว่ามนุษย์ดีมนุษย์ยังมีเต็มบริความทุกข์แต่บังเอิญถ้าว่าเราพัดไปตกในอบายภูมิมันจะมีความลำบากเดือดร้อนราร้อนตลอดเวลาไม่มีความสุขเลย มนุษย์ที่ว่าเป็นใด้ของความทุกข์มันก็ยังมีความสุขอยู่บ้างแต่ก็หาอะไรเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ไม่มีการทรงตัวสุขจริงๆมันไม่มีเราก็มีวิธีทางเดียวตัดทางความเกิดเสียคือตัดตัณหาความอยากเป็นมนุษย์ต่อไป นวิธีดับทุกตัวทุกที่มันจะมีขึ้นจากการมีมีการเกิดเป็นนรสัตว์กก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัรยฉากนก็ดีเป็นมนุษย์ก็ดีนี่มันมาจากตัญหาคือความอยากที่เราก็ตัดตัญหาแต่ตัญหาตัวไหนที่เป็นปัจจัยให้เราเกิดใหม่ นี่เราก็เข้าไปจับตัวปลายคืนนี่แล้วมาวเราได้พูดกันถึงบ่โสดาสกิทาคาถ้าเป็นโสดาบันก็ดีสกิทาคาม่ก็ดียังต้องกลับมาเกิดถ้าสกิทาคาม่นี่ยังต้องย้อนกลับมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งเราเป็นคนเจ็บแล้วก็ควรจะจาคําว่าเจ็บในที่นี้ไม่ใช่เจ็บใจโกรธชาวบ้าน ถ้าว่าเจ็บใจโกรธใจเราเองที่มันโง่เป็นหลงไหลฝ่ายฝันกับตันกิเลสตัณหาเป็นปัใจจัยเกิดความทุกข์นี่ชาตินี้ทั้งชาติเราไม่มีความสุขทั้งชาติถ้าบังเอิญเราจะเกิดชาตินากชาติหนึ่งถ้าเราเป็นสกิทาคามีมันก็จะต้องพบกับไอ้ความทุกข์แบบนี้ตลอดไปมันหาความดีอะไรไม่ได้ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุข ชาติที่แล,แล้วมาเราอาจจะนึกไปถึงอาจจะมีความเข้าใจไม่ถึงทราบไปได้เมื่อมันดีหรือมันเลวแค่ไหนแต่เราก็ย้อนกลับถอยหลังไปนับตั้งแต่เด็ก,ดกมาจนกว่าจะถึงวันนี้เราประสบกับความกข์อะไรบ้างที่มันดีขั้นเราถอยหลังนึกมาดูวันัง่งแต่วันนั้นถึงวันนี้เราเคยมีความสุขอะไรบ้าง สุขจริงๆิงตลอดวันมีไหมวันไหนที่มันไม่หิวข้าวมีไหมไอการหิวข้าวมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์วันไหนไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปมีไหมวันไหนไม่ปวดอุจจาระปัสสาวะมีไหมในชีวิตของเราในเดือนไหนบ้างและปีไหนบ้างที่ไม่เคยป่วยไข้ไม่สมบายมีไหม แล้วก็อารมณ์ที่ปรารถไม่สมหวังคือไม่เป็นในตามความปรารถนาเป็นอารมณ์ที่ขัดใจเราที่ไม่ถูกใจเรามันไม่เคยมีในเดือนไหนในปีไหนบ้างในอาการทั้งหมดอย่างนี้มันเป็นสุขจะเป็นทุกข์ถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาจริงๆเราจะเห็นว่ามันรุนแล้วจะเป็นความทุกข์ทั้งหมดนี่ความทุกข์อย่างนี้เพราะอะไรเพราะเรายังมีการเกิด ราบใดที่เรายังเกิดอยู่ขณะนั้นและราบนั้นเรายังมีความทุกข์นี่ทุกในอริยสัตว์เราเห็นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนําให้เราเข้าใจแต่เราจะทําทตามทำไมลนะ่ะถ้าทําตามแ้วการหนีทุกข์มันก็มีอู่การหนึ่งวันนี้พูดการหนีทุกข์ให้คนและกลายกลับมาเกิดเกิดมาอีกมันเป็นทุกข์นี่เราก็ต้องไม่กลับมาเกิด วิธีไม่กลับมาเกิดใช้อะไรอันดับต้นของการไม่กลับมาเกิดอีกไปพักอยู่แค่เทวดาด้วยผมนั่นก็คือจับเจ,จ,จรจาค่าจริตเป็นที่ตังเพราะราค่าจริตจิตท,ที่รักสวยรักงามนี่มันเป็นตัวตันหาที่ร้กาดเป็นตัวนำความทุกข์มาอย่างหนักเราต้องทำลายความปรารถนาข้อนี้ให้สลายตัวไป ด้วยใช้กายกตตานติและสุปกรรมฐานบวกสกายทิธิทำลายล้างความรู้สึกในเพศต้องวามต้องการในเพศให้พินาศไปพิจารณาคนก็ดีใส่คนดีเขาก็ดีเราก็ดีให้มีอารมณ์รู้สึกมีสภาพมันก็ซากศพให้มันจัดใจอยู่ตลอดเวลา นึกเมื่อมองเห็นคนก็ดีมองเห็นตว์ก็ดีหรือไม่มองเห็นก็ตามถ้ามีความรู้สึกในจิตของเราก็ตามมองดูร่างกายของเราก็ตามให้มีความรู้สึกเสมอว่าเสื้อของคนและสัตว์นี่ไม่ต่างอะไรกับซากศพมันเป็นศพเน่าอยู่ข้างในตลอดเวลาถ้าเยังไม่สิ้นลมปราณเมื่อไปเจอนาแบบนี้อาการความรังเกียจมันก็จะเกิดขึ้น นั่นไม่เคเกิดขึ้นมามันเป็นซาสดแปลงเป็นของเนา่าในเราแบกของเน่าอยู่ตลอดเวลาแบกซ่วมไว้ตลอดเวลาแล้วเราสิงอยู่ในส้วมเต็มไปด้วยความทุกข์เต็มไปด้วยความทรมานมีกลิ่นเหม็นและวทรมานด้วยอาการต่างๆหาความสุขไม่ได้วิธีที่จะตัดเมื่อเบื่อหน่ายมันแล้วก็ตัดกันต่อไปว่าขึ้นชี้ว่าร่างกายประเภทนี้จะไม่มีสำหรับเรา ความต้องการร่างกายของคนอื่นมาเป็นสมบัติของเราก็ดีความต้องการร่างกายของเราดีให้ก็ดีที่จะมีขึ้นในเบื้องหน้าจะไม่มีสําหรับเราแล้วก็พยายามใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติการจัดความรู้สึกกระสันภายในเพศเศรษเสียจนกระทั่งอารมณ์เป็นปกติเห็นเพศตรงกันข้าม เห็นวัตถุต่างๆที่มีสีสันวัฒนะงดงามเห็นว่ามันเป็นของไม่งามไม่งามตามสภาพสีสดสวยประเดี๋ยวมันก็จางเสียงไพเราะที่เประฟานประศัทหูพันแล้วก็หายไปร่างกายของคนสัตว์เต็มไปด้วยซากศพมีสภาพมอนซากศพในป่าชาเป็นอันว่าร่างกายประเภทนี้เราไม่มีอีกเราเกลียดมันแล้ว เราเสิสิเอ็นมันแล้วเราเห็นว่ามันเป็นซาสกที่ในคนจะคบหาสมาคมเป็นเสียงสุขปรพเมื่อพยายามคิดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาจิตจะตัดจะรงมความรักในเพศสียได้แล้วก็มีปัญญาคิดต่อไปว่ามันเป็นซาสศกก็จริงแหลแต่ถ้ว่าถ้าเรายังไปคบมันตัดมันแค่นี้มันจะผูกก้มันได้ต้องมองไปว่ามันมีสภาพไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเป็นเรือนร่างซาศบที่เราเอาศัยมันชั่วคราวเท่านั้นที่เต็มไปได้วยความอุดอัดเต็มไปด้วยความทุกเวรนาเราไม่พึงปรารถนามันไม่ช่ามันก็สลายตัวเห็นเด็กน่มเด็กสาวเดินผ่านมาต้องมีมองพับเข้าไปแล้วให้มีใจเห็นว่าภายในเต็มไปด้วยสมและซากศกที่ก็หุ้มหอ่อประเด็นลง้วหุ้มห่อไปด้วยผิวหนัง ที่ประดับประดาสิ่งต่างๆเห็นว่าสวยสุดงามเป็นการลวงตาเท่านั้นเห็นเราเหมือนกับเหมือนกับเห็นเขาเห็นเขาเหมือนกับเห็นเราเห็นเราเองก็เป็นศพเห็นเขาเองเป็นศพนึกถึงว่าร่างกายนี่มันเป็นเพียงค่าดทำลายความดีของเราทำลายความสุขแล้วม่ช้ามันก็พังถ้าจิตใจของท่านหลายตั้งอยู่อย่างนี้แล้วการมาชันทะก็จะขาดไปจากจิต อารมณ์ที่คิดจะรักมันก็ไม่มีแล้วหมดกันเมื่อตัดราคะไปเส้นได้แล้วกิเลสสําคัญมันมีอยู่สามตัวคือราคะโทสะโมหะมันเป็นรากเก่าของกิเลสทั้งหมดตัดต้นคนรากทิ้งไปสมุหมดแล้วสําหรับราคะโทสะมันก็มีกําลังเบาไอ้ความโกรธความเจ็บบาดจะดิ้คขายเข็งข้าสิ่งอะไะกันมันมาจากความรักเป็นสําคัญ ถ้าว่าเราไม่มีความรักเสียอย่างเดียวความโกรธมันก็ไม่มีจะอะไรมาโกรธที่เราโกรธเขาก็เพราะว่าเรารักสิ่งนั้นเรารักคนนี้เรารักสัตว์ตัวนั้นถ้าใครเข้ามาทำอันตรายหรือทำลายสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราโกรธเพราะาเรารักเราจะเห็นได้ว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายแนบะุคคลใดก็ตามที่ไม่เนื่องโดยเราเขาตายกันมานนหลายหลายสิบลหลายร้อยหลายพันคน เราไม่มีความรู้สึกแต่ว่าคนที่เนื่องที่เรารืสิ่งที่เนื่องที่เราต้องตายหรือต้องสลายไปใจเราสลบบางทีก็เกิดอ,อาการเสียใจไอ้ความเสียใจอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นมันได้เพราะอาศัยความรักเพราะุทธเจ้าดังกล่าวว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตเพยียงความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ภัยอันตรายเกิดขึ้นมาได้เพราะรัวแกเราก็เพราะอาศัยความรักเป็นสําคัญในเมื่อสิ่งที่เรารักต้องถูกราดประหารถูกคนทำ้ายเยอยแยงไปเราก็โกรธนี่ความรักเป็นปัจจัยของความโกรธเมื่อเข้าไปป้องกันเข้าไปเยอยแยงไปตีคืนกลับมามันก็เกิดการทำลายสิ่งกัอะไรกันเ็นาภัยทั้งหลายมาจากความรักในเมื่อความรักมาสิ้นไปจากใจ เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นที่มีความแปรปลวนไปในตรากลางมีการสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นของธรรมดาถ้าจับธรรมดาซะได้แล้วอารมณ์ก็สบายเมื่อธรรมดาเกิดขึ้นมามีอารมณ์มีความสุขความโกรธมันก็สลายตัวลงหายมีความโกรธตัวนี้แล้วก็มานั่งเลยวา่าไอ้ที่เราโกรธแต่อะไรมันทําให้โกรธ อะไรมันเป็นปัจจัยให้โกรธไอ้ที่เราจะโกรธชาวบ้านคนได้ก็เพราะร่างกายของเราเป็นปัจจัยให้โกรธถ้าบังเอิญเราไม่มีร่างกายแบบนี้ที่อย่างเดียววัตถุในโลกทั้งหมดมีอะไรบ้างที่มันจะเป็นสมบัติของเราที่เราจะต้องหวงแหนมีไหมมันก็หาไม่ได้มันไม่มีถ้าเราเป็นผีแล้วเราจะมีนาสิกิไร เราจะไม่ด้านสก,กิลหลังจะมีเงินมีทองใช้สก,กิลบาทผีไม่มีสมบัติประเภทนี้นี่เป็นอันว่าทรัพย์สินทั้งหลายคนดีเสียงที่มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดีที่เป็นปัจจัยให้เราโกรธก็เพราะการเกิดมีร่างกายเป็นสําคัญเราร่างกายเรการก็ยืนยันว่ามันเป็นเราเป็นคนเราเราจรึงโกรธ ถ้าว่าเราไม่ถิดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเสร็จแล้วเราละเกียในร่างกายถ้าใครเขาจะมาประนามร่างกายว่ารูปร่างหน้าตาของเรามันเลวสวดทรงเลววาจาไม่เพราะจริยาไม่สวยเราก็จะนั่งนึกยิ้มเยาะในใจว่าเจ้าหนี่เรื่องนางนี่มองแต่กายภายนอกที่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนื้อแท้จริงๆก็เราคือจิตใจยอยู่ภายในเท่านั้น นี่เรามาอาศัยซาาศพเป็นที่อาศัยชั่วคราวไม่ชาเราก็ไปนี่การตำหนิดีเขาไม่ได้ตำหนิใจเขาตำหนิกายพ็เลยเวลาเห็นว่ากายไม่ใช่เราไม่ไม่ใช่เราไม,ไม่ใช่ของเราเสร็จแล้วเราจะไปโกรธอะไรกับเขาเมือ่อตมที่จะทําลายความโกรธตเห็นว่าเขาตีผิดเขาด่าผิดเขาค่อนขอดผิดเขาเสียดสีผิดไม่ถูกตัวเราเราก็สบายใจ รวมกันนั้นองสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาให้ใช้พรมิหารสี่เข้ามาเป็นเพื่อสนับสนุนใจเพื่อเป็นการทำลายหักล้างความโกรธให้สิ้นไปเรามีจิตเมตตาในคน,นสัตว์หลายสงสารว่าเขายัง,ลงหลงไหลฝ่ายฝันอยู่ในวัตถุที่เต็มไปด้วยความโศกโศรกขปรกแล้มีสภาวะไม่เที่ยงไม่ทรงตัวเป็นทุกข์แลวต้องสาลายตัวเป็นอดีด เขายะหลงไหลฝ่ายฝ่เมามันอยู่อย่างนั้นเป็นที่น่าสงสารถ้าเขาทำอะไรไม่เป็นที่ถูกใจ,เ,จเราก็จงเึกว่านั่นเขาเป็นท่าของกิเลสกิเลสก,กันหามันเสี่ยมสอนเขาม,มันบังคับเขาให้ทําอย่างนั้นถ้าเขามีปัญญาแท้รู้จักแก้ตัวรู้ตัวเป็นท่าของกิเลสสลัดอารมณ์จิตให้พ้นจากกิเลสไปได้เขาไม่จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้แกบคุคคลอื่น เมื่อรองจิตมีอย่างนี้ความแช่มชิ่นกัปรากฏโทสะความโกรธมันก็สลายไปเมื่อโทสะไม่มีในใจกามฉันทะาไม่ปรากฏอย่างนี้องสมเด็จพระบรมาสุคล่าวว่าเป็นพระอนาคามีนี่ที่ว่าเราตัดตัวทุกข์คือขันห้าไปได้แล้วาการเป็นพระอนาคามีนี่ตายจากความเป็นคนก็ดี ตาจะควาเป็นคนไปแล้ยเขาไปเกิดเป็นเทวดาคนดีเกิดเป็นพรหมคนดีก็ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเสวยความสุขยูนในเทวดาหรือพรหมบ่สิ้นอายุไขก็ไปนิพพานตัดทุกข์กันไปทีนี่เป็นอรื่าการใช้ราคะจริตตัดราคะจริตด้วยการกิะตาด้วยสติอาสุปกรรมฐาน เขากายทิติเข้ามาประหัตประหารราคาเจริตเขาใช้วิธีนี้มันได้ผลเมื่อเข้าถึงอนาคามีแล้วต่อไปองสมเด็จพระทศพลกล่าวว่านั่งอยู่ที่นั่นอันเดียวนั่นแหละทำจิตให้เข้าถึงอราหารันตอนนี้เบาแล้วคือใช้ปัญญาพิจารณาในการเป็นพระอนาคามีในจังติจอยู่ในรูปประชันและรูปประชันยังเห็นว่ามันเป็นของดีเป็นกำลังใหญ่ เราก็สร้างความบรรยายเกิดนในใจว่ารูปประชานก็ดีรูปประชานก็ดีเป็นบันไดให้เราก้าวไปสู่สวรรค์เท่านั้นเราจะไม่ยับยั้งการสร้างความดีตนอยู่อีกแค่เพียงแค่นี้เราจะก้กาวต่อไปแล้วก็วางใจในรูปรนะรประชานและรูปประชานคุมเข้าไว้แต่ไม่หลงอยู่แค่นั้นก้าวต่อไปเป็นขั้นที่แปดเป็นขั้นที่เจ็ดแต่ก็คือมานะ ตัดความถือตัวถือตนเสียคิดว่าคนชั้นสูงคนดีคนชั้นกลางคนดีคนชั้นต่ำคนดีสัติเรัิฉายก็ดีมีสภาพเสมอกันเราจะไม่ถือเราไม่ถือเขาไม่ถือว่าเราดีกว่าเขาเสมอเขาเรีวกว่าเขาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแต่และท่านมีท่าสี่เท่ากันมีวิญญาณท่านได้กาศสถาัมาผสมเหมือนกันร่างกายเต็มไปความสุขรกเหมือนกัน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความแปรปรวนไปในทากลางม,มีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันมีอะไรบ้างที่เราจะไปเยียดยามชาวบ,บ้านคนที่เขามีฐานะต่ําแต่งตัวไม่เท่าเรามีความรู้ไม่เท่าเราว่าเขาเลว็วมันเร็วกันตรงไหนมันดีกันตรงไหนไอ้ส่วนที่เราเห็นว่าันดีว่าเร็วนะั้นมันส่วนประกอบเท่านั้นแต่เนื้อแท้มันเสมอกัน เป็นอันว่าถ้ามีอารมณ์จิตคิดอย่างนี้มานะความถือตัวถือตนก็หมดไปในขั้นต่อไปก็มาโรคคลมกำลังใจให้จับอยู่เฉพาะปณิพาน์เป็นอารมณ์คือพระอนาคามียังมีอุทะจะมีอารมณ์โฟสซ่านแต่ซ่านไปในด้านกุศลโดยคิดบางครั้งก็คิดว่าไอเราเป็นอนาคามีก็สบายแล้วนี่โอ้สมเด็จพระบพิตรแกวกล่าวว่าไปเกิดเป็นเทวดาแล,วแล้วกลมเราก็ปณิพนันธ์ ตอนนี้เราจะนอนใจเสียไม่ทําต่อไปเราก็แมวอ,อย่างนั้นรวกรวงกําลังใจมุ่งตัดตรงเฉพาะพรนิพานใช้อารมณ์อารมณ์เดียวแล้วก็ตัดชั้นท่ากับราคะความพอใจในการเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือผมให้สิ้นไปเอาใจในตัวอย่างเดียวว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรงก็ดีไม่เป็นปัจจัยแห่งความสิ้นทุกแท้อารมณ์แห่งการสิ้นทุกแท้นั่นก็คือพระนิพาน อารมจิตธรรดาแต่พุทธบริษัทเข้าถึงจุดแห่งผลิภัณ์คืออราตผลเพื่อสราบวัจัยของตอนจะมีอารมณ์เบาจิตมีความสุขไม่มีอารมณ์หนักไม่การทรงชันปกติทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งใดที่เข้ามา,มากระทบจะไม่มีความหวั่นไหวจะมีความรู้สึกเสมอว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดา ว่ข้งกรรมใดๆที่เข้ามาเราจะไม่สทกสะทานที่ว่ายอมรับกรรมชั่วขณะเดียวในที่สุดแต่กนนี้ไปได้อ่านบรรดาาิพุธบริษัทแห่นหลายการแนะนําบรรดาธิพุธบริษัทาการเวลาก็หมดแล้วต่อแต่นี้ไปพราบรรดาธัทหงหลายตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกำหนดรู้ลมไม่ใจเขาออกใช้คาภาวนาและพิจารณาตามอัตยานใสจงกว่าจะดินสัญญาบอกหมดเวลา